หาวแล้ว โอ้ thank you very much บอกเองเหรอครับ อืม หนูกินเลยลูก หนูกินเลย เอามีเนี่ยล้างมือยังเนี่ย ออโต้ ออโต้
รุนแรงเหลือเกินเลยเราอ่ะหืม
ออโต้ จะคุยกันเหรอ ฮะ ตื่นมาคุยกันเหรอ
ไม่หลับไม่นอน
ออโต้
ดิ่งแต่ละทีทั้งหงายท้องอ่ะ
โต้
แค่ชื่อได้ยินชื่อก็กระโดกกระโดกเลยอ่ะ
ออโต้ตื่นมาคุยกันเหรอครับ ตื่นมาคุยกันเหรอ ฮะ มาคุยกันเหรอ ฮะ หนูมันทำหน้าผากย่นๆอ่ะ ตื่นมาคุยกันเหรอ หืม โต้ อ้าว อ้า
อะไรอีกไงไอ้เกดอ่ะ
ว คุยกันเหรอ คุยกันเหรอ ฮะ ไม่หลับไม่นอนเนี่ย ตื่นมาคุยกันใช่ไหม
เดี๋ยวลองนอนที่จะนอนไหม
เฮ้ย
บึ้ม บึ้มบึ้มก่อนบึ้มก่อนเอาบึ้มบึ้มบึ้มเอาบึ้ม บึ้ม ไม่ต้องดิ้นเลย เอาไม่ต้องดิ้นเลยเดี๋ยวมันจะไม่เดี๋ยวมันจะไม่นอนเดี๋ยวแม่จะให้อุ้มตลอดอ่ะ อ่ะให้น้อยไปชมอ่ะ
น้อยชมมั่ง
อะไร
เออ ให้ยายน้อยชมมั่งไง
อืม
เหรอ
ยายน้อยชมมั่งยายน้อยก็ปวดหัวมาตึบกินยาไม่อยู่เนี่ย
ให้ยายน้อยชมบ้างเหรอ ให้ยายน้อยชมบ้างเหรอ
ยา เอ๊ะ ยายน้อยปวดหัวเนี่ยกินยาไม่อยู่เนี่ยเม็ดนึงอ่ะ นะ อยากลุกปะนะ อยากลุกเปล่า
ไม่ใช่เป็นความดันไงน้อย
อ่ะ
อี
ฮะ
ไม่ใช่เป็นความดันค่ะนะ
อี
ไม่เป็นนะ
อีคิก อีคิก อีคิก
ดูอะไรก็ปวดหัวปวดหัว
ยิ้มยิ้มยิ้มปากบานปากบานไออยากลุกเอาอึบอึบ อึบอึบ อึบจะไปไหนแล้วนอนก่อน นอนก่อน มันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง อึบ อึบ หลอกเล่น อึบ ไม่ให้ขึ้นหรอก ปากบานปากบาน ปากบานปากบานยังปากบานเลย ปากบานเลย เออยังไม่ลุกหรอก เออ ยังไม่ลุกแป๊บนึงก่อน เดี๋ยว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 ยังไม่ทันดึงเลยคอยกมาก่อนแล้วอะ เอ๊ะทำไมไม่ดึงสักที อึ๊บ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  อึ๊บ ไม่ไม่เอาหัวขึ้นก่อน อืมอืม ดูที่จะร้องไหม ถีบไม่ถีบไม่ถีบ อะไร อะไรอะไรอะไร มาดิลุกมาเลยอึ๊บ อึ๊บเลย อึ๊บ อึ๊บ หนูจะลุกเลย เลย จะลุกเลย มาดิเอ้า อืม จับ
มันเป็นไรแม่
เอ้า อ่ะ อะไรอ่ะ
หนัง
อ่ะอ่ะ อ่ะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ หลอกกูว่า หลอกกันมา